สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson ค่ะ Heritage Classic รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc นะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson Softail Heritage Classic คันนี้ค่ะลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า สเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand Limited นะคะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะ ก็คือที่บังโคลนหน้าก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็มีคำว่า Heritage แบบนี้นะคะ Heritage ก็จะมาพร้อมกับล้อที่เป็นล้อซี่ลวด แล้วก็เป็นดุมสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คงความ Heritage นะคะ ลูกค้าคงความคลาสสิกนะคะ แล้วก็ข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะมีโลโก้ Harley Davidson แบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีเส้นสำหรับ Heritage Classic เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ กลางถังน้ำมันของเขาจะเป็นหมุดแบบนี้ แล้วกระเป๋าเขาเนี่ยจะเป็นหมุดด้วยนะคะ แต่คันนี้ค่ะ ด้วยเจ้าของเนี่ยเขาใช้งานจริง touring จริงนะคะ ดังนั้นค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนใส่กระเป๋า touring มานะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าสั้น touring เลย ก็คือเป็นกระเป๋าของพวก Softail รถไกด์รถคิงเลยใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ ของแต่งค่ะก็จะมีท่อ CFR กรอง Stage หนึ่ง จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ แล้วก็กระเป๋า touring เนาะ แล้วก็ชุดท้ายค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ของเป็นแบบ CVO นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระเป๋าด้วยนะคะ แคชบาร์ค่ะ หน้าหลังเป็นของ HD สีดำนะคะ แล้วก็แฮนด์ค่ะ ก็คือยกตุ๊กตาขึ้นมานะคะ อันนี้คือตุ๊กตาเดิมนะคะ ก็คือจะมีโลโก้ Harley Davidson แบบนี้เรายกขึ้นมานะคะ พร้อมกับแฮนด์สูง สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็ปลอกแฮนด์เป็นของ HD นะคะ ฝาถังน้ำมันของ HD รุ่นล็อกได้ค่ะ นี่เลย เบาะเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะคะ เป็นเบาะ custom แบบยาวนั่งสบายเลยนะคะ ยางเป็นยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Michelin Harley Davidson ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางยางใหม่อยู่เลยค่ะ นี่เลย สำหรับ Heritage เนี่ยก็จะมีชิวหน้า ไฟอันนี้เป็นไฟเดิมเลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ของ HD นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นของ HD ด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ Daylight ค่ะ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูอีกครั้งค่ะ นี่เลย เวลาที่เราเปิดนะคะ แล้วก็กระจกค่ะเป็นของ HD เช่นเดียวกัน มีโลโก้อยู่ตรงด้านนี้นะคะ สำหรับฝาเดอร์บี้ค่ะ ก็เป็นฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic สีดำนะคะ คันนี้รถปี สิบเก้า ค่ะ เลขเกียร์ สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HD นะคะ ดูปุ่มประกับค่ะ อันนี้เป็น touring ที่ใช้งาน touring ได้จริงๆเลยนะคะ ไม่กึ่ง touring เลยค่ะ อันนี้คือใช้งานได้จริงเลย ออกทริปเดินทางได้เลยนะคะสำหรับ Softail Heritage Classic คันนี้ค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้เนาะลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson นะคะ Heritage Classic ปี สองพันสิบเก้า แต่ง touring ลงตัวแบบนี้นะคะ สามารถโทรหรือว่าทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ